ครับ วันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวพาอัปเดตนะครับรถกระบะเข้าใหม่เลยสดๆร้อนลงเทรลเลอร์มานะครับกระบะเข้าใหม่ล็อตนี้ประมาณ 6 คันนะครับ6 คันมีคันไหนบ้างนะบอกเลยว่ามีนาวาร่าสีแดง สีขาว แล้วก็อีซูซุ2คันนะครับแล้วก็นาวาร่าเกียร์ manual อีก1คันนะครับเพิ่งเข้ามา สดๆร้อนๆเลยนะครับรอช่างมา QC อยู่นะครับผมบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับราคาดีมากนะได้ cab เตี้ยให้ cab ตัว cab เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ทางซ้ายเนี่ยราคาถูกมากนะครับ ราคาอยู่ 380,000เองนะครับ 379,000ก็คือประมาณ 380,000นะครับ ก็อันนี้ยังไม่รวมพวกภาษีเนาะอยู่ประมาณนี้นะครับ คันนี้ใครสนใจบอกไปได้นะครับ รถปีนะใหม่ๆ ไม่น้อย ไม่28,000โลเองนะครับนาวาร่านะครับ ตัวนี้สีเป็น cab นะครับ มี Carryboy ให้ด้านหลังครบ rack ด้านบนก็มีพร้อมนะครับ ไม่รู้ว่าจะถอดไม่ถอดนะครับ ก็อันนี้ก็ถ้าจะเอาต้องรีบทักบอกเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ช่างเลยนะครับ คันนี้นะครับ ปีใหม่ไม่น้อยนะครับ 379,000แล้วก็มีตัวนาวาร่า4ประตูเกียร์ออโต้สีขาวแคลิเบอร์แบบนี้นะครับ 2.5 VGS Turbo นะครับ ราคานะครับอยู่ที่นะครับ 479,000 นะครับ สีขาวหล่อๆแบบนี้นะครับ 479,000 ผ่อน 8,000 กว่าบาทนะครับ สวยงามนะครับ อันนู้นก็ 7,000 กว่า อันนี้ 8,000 กว่านะครับ ชอบแบบไหนจัดได้นะครับ ให้ดูเลยนะว่าออปชันต่างๆ ให้มาครบเครื่องนะครับ จอมีกล้องมีนะครับ แอร์มีครบพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้รู้ให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้สภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมเบาะต่างๆนะครับเบาะผ้านะครับแอร์หลังมี 2 จุดแบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับรถมีการ QC ให้พร้อมแบบนี้นะครับ ส่วนตัว cab นะครับ cab ก็เป็นออโต้เหมือนกันมีกล้อง LaneWatch ให้ด้วยนะครับกล้องมองสายตา 3D มีครบนะครับ ดูจอหน่อยจอใหญ่ๆ touch screen ได้ เห็นไหมครับ กล้องมีครบเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มาแค่ 28,000 โลนะครับเกียร์ออโต้แบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ วันนี้เดี๋ยว ทำคลิปรวมก่อนนะครับทำคลิปรวมนะพรุ่งนี้ถ่ายคลิปเดี่ยวให้ดูนะครับ ก็บอกเลยว่าจองให้ทันนะครับเพราะบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอน ของดีราคาถูกล็อตนี้ได้มาบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ รีบทักหาโทรหาเป้เลยนะครับเบอร์ 0947894848 นะครับ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะครับ4ประตูที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ นี่ ปี 18-19 นะครับคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว e พัทนะ e พัทนะครับ ราคาดีนะครับ ราคาดีนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ ยางนะครับนี่ยางปี 22 เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับ4ประตูตัว e พัทนะครับ 529,000นะครับโดยประมาณนี้นะครับ คันนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับ ราคาเนี่ยไม่แน่ใจนะ5 519 529นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น 4 ประตูออโต้นะ สวยงามสภาพเดิมนะครับ แล้วก็มีนิสสันนาวาร่านะครับสำหรับเกียร์ manual มีให้เหมือนกัน 369,000 นะครับ ได้ Black Edition แท้ๆแบบนี้นะครับ ปี 19 ไมล์น้อยทำไม70,000กว่าโลเองนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เกียร์ manual มาแล้วก็มีอีซูสองคันยังไม่ทราบราคานะครับแต่ทราบแล้วเดี๋ยวใส่ให้ไว้นะครับอีซูนะครับจะเป็นตัวอีซูตัว Highlander ตัว Z ตัวท็อปนะครับนี่สวยงามมากนะครับ คือซุ้มล้อแต่งมาครบนะครับกรอบไฟหน้าติดมาแล้วเบ้ากันรอยมีครบเลย แบบนี้นะครับ มีครบๆเลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมแม็กเป็นซี่ตัว Y นะครับแม็กซี่ตัว Y นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่เนาะคล้ายๆพวกตัว Ultimate อ่ะคล้ายๆพวกรถ MU-X อ่ะเหมือนกันเลยเห็นไหมครับใหม่กริบนะครับสภาพใหม่กริบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะครับตัว Z นะครับ ราคาไม่ยังไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ให้ดูก่อนด้านในเป็นยังไงออปชันนะครับ เบาะหนังนะครับเบาะหนังปรับ manual กุญแจไข นะครับ cruise control มีจอมีนะครับ เบาะหนังแบบ Coolmax ด้วยนะครับเบาะหนังไม่อบซับความร้อนนะครับเบาะหนังแบบใหม่หมดแล้วนะครับ สวยงามกริบเลยนะครับแอร์หลังมีให้ 2 จุดนะครับ สภาพสวยเดิมเงางามแบบนี้นะครับถ้าชอบจัดได้เลยสีขาวมุกๆแบบนี้นะครับกิฟกิฟกล้องหลังมีให้พร้อมนะครับ มี 2 คันนะครับ ปี 23 22 22 23 1นี่แหละครับ แล้วก็ 23.24 1 คันนะครับ ปี 23 กับปี 23.24 มี 2 คันนะครับ ราคาเดี๋ยวแจ้งให้นะครับ ถ้ารู้ถ้าสนใจก็บอกมาเลย ผมว่ามี 6 ปลายปลาย7ต้นๆแน่นอนแบบนี้นะครับ เพราะรถใหม่มาก ใหม่มากๆ สภาพกริบเลยนะครับ สวยเนี้ยบนะครับ ไม่หลักหมื่น สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แล้วก็มีนะครับ ที่น่าสนใจอีกคันก็จะเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะ ตัวเตี้ยนะครับ แต่เป็น 4 ประตูนะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ เห็นถามหากันมานะครับ ก็เลยซื้อเข้ามาแล้วลองขายดูนะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ เกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ ถ้าชอบแบบนี้จัดได้เลยนะครับ ประวัติดีเครดิตฟรีดาวน์ได้ พนักงานบริษัทราชการต่างๆนะครับ จัดได้เลยแบบนี้นะครับ รถสวยรถเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมรับประกันให้ทั้งหมดเลย รถไม่มีชนไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ 529,000น่าสนใจมาก เพราะว่าได้ปี 18 และไมล์แค่ 49,000 โล 4 ประตูมีCarryboy ให้ครบนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิมเงางามนะครับ คันนี้หลุดจองนะครับ ลูกค้าเงินไม่พอนะครับ ลูกค้าเงินไม่พอนะครับจำได้เลยนะครับด้านท้ายติดเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้ว ครบเครื่องเลยนะครับคันนี้สภาพเดิมมากกริบเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ดูสิครับหัวจับโครเมียมยังเงาวับเลยนะครับแม็กไลเนอร์ด้านในนะครับ ก็สภาพกริบเนี้ยบนะครับนี่ใหม่มากนะครับรถเดิมๆท้ายไม่มีโดนชนนะครับหรือจะเป็นแคปเตี้ยเกียร์ manual ก็มีให้ทั้งหมดประมาณ4คันนะครับ ราคาอยู่ 399 4ต้นๆนะครับ มีให้เหมือนกันแบบนี้นะครับ รถเดิมสภาพดีนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ ปีใหม่ไม่น้อยนะถ้าตัวหน้านี้นะครับ อันนี้ราคา 419,000 นะครับ ปี 22 23 เนาะ ปีใหม่เลยแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าหมูป่า หน้าหมูป่านะครับ ตัว Entry นะครับ 429,000 รถปี 23 ไมล์ 19,000 เองนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ เหมือนในรถใหม่ไปใช้เลยนะครับ เรียกว่าถอยมาแล้วไม่ค่อยใช้นะครับ ใช้ประมาณครึ่งปีปีหนึ่งแค่นั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ครับ เบื่อ ไม่ใช่เบื่อครับ น่าจะปล่อยยึดนะครับ ก็ใครออกรถอะไรก็คำนวณให้ดีนะครับ ผ่อนอยู่ 7,000 8,000 ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวแคปออโต้ Prerunner มีไหมมีนะครับ มีทั้งหมด 3-4 คันเข้ามานะครับ ติดจองไปแล้วประมาณ 2-3 คันนะครับ อันนี้เป็นแคปออโต้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่นะครับ 419,000 นะครับ ปี 18 ไมล์อยู่วัน 170,000 โล คันนี้ทะเบียน 8007 นะครับ 8007 นะ อันนี้ติดจองอยู่นาวาร่านะครับ ติดจองอยู่นะครับ ผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะครับ ประมาณ 489 อันนี้เกียร์ออโต้ 4 ประตูสีขาวนะครับ 489 สภาพสวยเดิมนะครับ Prerunner 2.4 E Plus 559,000 ปี 19 เหมือนกันนะครับ คันนี้มีว่างอยู่ประมาณ 15 คันนะครับ ถ้าเป็นตัวสีนี้สเปคนี้นะครับ ประมาณ 15 คันนะครับ มีให้เลือกนะครับ ผมบอกเลยมาหาเรานะครับ ครบจบได้รถใช้แน่นอน ผ่อน 9,000 กว่าถึง 10,000นะครับ ผมบอกเลยว่าผ่อน 9,000 กว่าถึง 10,000 อันนี้แบบว่าไม่โลกสวยนะครับ บอกกันตรงๆเลยนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มอะไรแล้วก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ได้เป็นตัว E Plus นะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ และก็ตัว E นะครับ รู้สึกคันนี้น่าจะติดจองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เมื่อวานลูกค้ามาลองแล้วนะครับ เหมือนจะจองแล้วแต่ยังไม่ได้ป้ายมาใส่ แต่ถูกสุดอยู่ที่ 519,000 นะครับ 519,000 นะครับ ถูกสุดนะ อันนี้แคปนะครับ แคปออโต้ แคปออโต้ยกสูง Prerunner 49,000 บาท 49,000 บาทนะครับ คันนี้ราคาดีนะครับ เรียกว่าราคาดีเลยนะครับ อันนี้ไมล์ก็แก่หน่อยนะครับ ไมล์แก่หน่อยนะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดแบบนี้นะครับ คันนี้นะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ ส่วนอีกคันเป็นนาวาร่านะครับแคปนะครับนาวาร่าแคปนะครับ คันนี้บอกเลยว่านะครับ ราคานะครับ 379,000เกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual นะ คันนี้สีเทาดำสภาพกริบเลยนะครับ สภาพกริบนะครับ แล้วก็มีแคป ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะ นี่แหละครับ เป็นรีโวนะครับ Smart Cab เครื่องแน่นๆ ฟิตๆนะครับ ไมล์ประมาณ 80,000 ไมล์ 80,000 ไมล์148,000นะครับ มีให้เลือกหลายแบบหลายหลายเลยนะครับ เลขไมล์เนาะ ราคาถูกสุดอยู่ที่ 399,000สำหรับแคปออโต้รถในงานนะครับ ประวัติศูนย์ทุกคันเลยนะครับ สนใจคันไหนยังไงติดต่อบอกไปได้นะครับ เบอร์ 0947894848 นะครับ